ไหม
ฮะ
เท่าไหร่
อายุ
เพิ่งจะ60
ยังเพิ่งจะ59
เกิดปีไหนปี07 08 07 07
07 07 07
59นี่จวนแล้วนะ
อ๋อ
ชวนอะไร
พอดีเลยพอดีเลย
จวนจะ 60
ได้รับยังไปทำได้
ยังครับยังครับ
ยัง
ปีหน้าพอดีเลยกว่าจะทำเรื่องอะไรเสร็จเนาะนะพอดี
ไม่ก็จะได้ป่ะเนี่ย3,000เนี่ย
ได้สิครับถ้าทำเรื่องเสร็จก็เดี๋ยว
ไม่ได้กลัวจะตายก่อนได้เลย
ไม่ตายหรอกอายุยังสาวยังสาวอยู่เลย
โอ้โหสาวลูก8เนี่ยหลาน14
โอ้จริงหรือเปล่า
จริงดิ
ลูก8 หลาน 14
จริงๆเนี่ยลูกสาวก็โตบ้านเนี่ยบ้านลูกสาวก็โต
นี่เดี๋ยวก่อนชี้ให้คือลูกสาวคนโตหลังนี้อันนี้รองอันนี้ลูกชายอันนี้หลาน
นี่ลูกหลานหมดเลยเนี่ยนะโอ้เยอะมากอะเนี่ยนะ
อันนี้สะใภ้อันนี้เขย พอ
อันนี้แดงแบบแดงบุงหา
เขย เรียบ
ลูก8 คนแต่ผัวไม่มีผัวตายแล้วปีที่แล้ว
โอ้ นี่โอ้เหรอ
ไม่ได้จีบ แต่มันบอกว่าไอ้คนแก่ให้คนแก่มาจีบ กูจะมาขอตังค์เขาเพราะว่ากูเนี่ย ลุงจับ
คนเนี้ยนะถ้าเป็นระดับสสมาเมื่อไหร่นะคนเนี้ยจะ ไม่แจกตังค์ฉันเหลือเขาจะขอคนเดียวคนเนี้ยคนอื่นไม่ขอคนเนี้ย
อ๋อขอตังค์อยู่คนเดียว
ตังขอสสไม่ว่าจะเป็นสสสิริพงษ์อย่าว่าแต่สสสิริพงษ์นะ
ไม่มีคนเนี้ยแหละ
สกนรงค์ก็ขอสกนรงค์แต่เขาเห็นเขารู้จักหมดเขารู้จักพวก
โอ้ยเบอร์8 ได้
รู้จักทั้งหมดทั้งในเนี่ยทุกคนเขารู้จักคนนี้หมด
ครับ
เขาลูก8 คนงานหลานอีก 14
อ๋อพอดีนั่นแหละลูก8คนก็คือได้เบอร์8พอดี
ก็ได้เบอร์8ไงเห็นไหมล่ะก็ได้เบอร์8นั่นอยู่ตรงนู้น เขตไอเรียกว่ารี
โคกแฝดนะครับ
โคกแฝดโต๊ะอยู่เรียก
กลัวตรงนู้นอย่างเดียวไอ้ตรงนี้ผมไม่กลัว
โคกแฝด
กลัวจะไปบ้านเขาเหนื่อยคนนั้นมีคนแก่เลย
ไอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยน้องไอ้ตรงนี้มันมีฟันตรงนี้
ก็ไม่มีใครนั่นเลยอ่ะโต๊ะเรียกเลยเข้าเลยเข้าบ้านเลย
จะเป็นควันแล้วหัวเพราะเราเข้าไม่ได้เพราะเราเข้าไปมันเป็นหลุมไฟ
อ๋อหลุมไฟใช่ไหม
ถ้าเราเดินรองเท้า
กลัวไปโบ๊ะ
บอก
ดับเพลิงก็ช่วยกันไม่ได้
เบอร์8 ไม่มี
กลัวไปโบ๊ะใช่ไหมเดี๋ยว
ของชำร่วย
ว่าจะ
หลุมไฟ
อะไรทั้งนั้นน่ะ
ขอเรื่องไอ้
ว่าอย่างนี้มีกำลังใจให้อย่างเดียว
เครื่องดับเพลิง เพราะว่ามาแล้วมันไม่ทันอย่างเงี้ยกว่าสตพจะ
คือ
ดับเพลิงแบบที่เป็นถังแดงเหรอครับ
มา ดับเพลิงสูบน้ำเลยครับเป็นไอ้บลข
อันนี้ตกลงเสื้อเหลืองจีบได้เปล่า
ที่เป็นตู้แดงๆกันนะวะ
ครับเพราะผมเป็นลูกเขยในซอยนี้ถ้ามีอะไรผมยังแบกมาทำก่อนได้เลย
ใช้รถเข็นนะแบบมีรถเข็น
ให้คนยกนี่แหละ
มัน
น้องมาจากสุราชพฤกษ์หนองจอกข้างโลตัส
อ๋อได้เดี๋ยวบอกแล้วก็เดี๋ยวลองปรึกษาทางไอ้กองบรรเทา
วันนั้นเราเพิ่งเข้าไป
เขาบอกเขา
สาธารณภัยเขาพอมีตรงนี้ให้ตรงนี้ได้ไหม นะเพราะตรงนี้เป็นเรื่องประจำไง
ไม่เขาบอ
ใช่ใช่
ถ้าเราขอเข้ามา
กว่า
ก็เจอทุกปี
เป็นลูกเขยบ้านนี้ได้จ้ะ
ได้นะเดี๋ยวลองให้เขาพอราชพฤกษ์ผมไปเจอมาละไปเจอทาง
พอดี แฟนมา
เราอยู่ก้าวไกลจริงๆเราไม่ก้าวหน้าเราก้าว
นั่นมาละ คุณทีอ่ะ นะไปเจอคุณทีคุยคุณทีละ
ประธาน
คุณทีนะ ชื่อวันดีชื่อเหมือนผมชื่อคุณทีจำง่าย นะไปเจอมาละก็โอเค นะครับ
อันนี้มากันกี่คนครับ ราชพฤกษ์
อ๋อมีสองครับมี ดับเพลิงมาอีกคนหนึ่งครับบางตอนกระบะกันนั้นแต่ผมมาอยู่ตอนนี้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยลองดูไอ้ที่ไอ้กองบรรเทาสาธารณภัยดูว่าเขาพอมีอะไรให้ไหมมาถ้าเกิดมันติดตั้งยังไงสนับสนุนได้ไหม
สนับสนุน
เพราะถ้ามีเอาไว้กับประธาน
ถามปรึกษาเขาดู
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองประสานเดี๋ยวลองประสาน
หมู่บ้านปุ๊บไม่มีอะไร
ลองประสานดูเพราะว่าวันนั้นเขาก็บอกว่ามีอะไรก็ไปถามเขาใช่ไหม
ได้ได้
ลองถามดูว่าถ้ามีก็เอามาให้
โอเค
แล้วดูว่า
เพิ่ม
บางทีมันจะ
เพิ่มอาวุธหน่อย
มีตั้งอยู่
ถ้ามาเดี๋ยวฝากไว้เขาเดี๋ยวผมดูแลให้
เพิ่ม
ไปเช็คราคาดูเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวแจ้งไปที่พรรค
ก็ได้ครับ
ไอ้พรรคไม่มีตังค์ขนาดนั้น
ไม่มีนะ
ไม่มี เรื่องตังค์พรรคมีแต่เราประสานไอ้หน่วยต่างๆมี
ประสานอ่ะ
ประสาน
ให้ทาง
งบต่าง
รับผิดชอบให้ได้ครับ
พรรคเขาแจ้งไปที่พรรคได้นะทางพรรคไปประสานว่า
ๆประสาน ไม่ต้องพักเลยผมประสานได้เองอยู่แล้ว
ประสานเลย
ประสานอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไรไม่ต้องหลักโต๊ะบอกว่าไม่ต้องไปหรอกเราขอซองเดียว
แต่ว่าตังค์เองไม่มีอยู่แล้วครับเพียง
ไม่มี
พอ
แต่ประสานให้
ประสานให้หน่อยไอ้ที่เขตว่าไอ้ตรงเนี้ยของงบหน่อยงบเนี่ยอย่างงบที่จะให้
ประสานให้แล้วดูไม่ต้องถามดูเขามีงบพวกนี้ไหมแล้วก็สามารถไปตรงนี้ได้ไหมก็ประสานได้
จงตัดหญ้าข้างทางอย่างเงี้ย
คือ เรื่องของเรื่องตอนนี้มันมีงบ200,000มานะครับ
เฮ้ย200,000คนละเรื่องกันครับ200,000นี่คืองบที่ในแต่ละชุมชนเนี่ย
เข้าใจครับจะทำอันนี้ถ้าเราจะตัดสินใจในชุมชนเนี่ยเราต้องการไอ้ที่ว่าเนี่ยมันไม่กี่ตังค์หรอกขอสัก3ตัว1
ตัดสินใจกันเอง จะทำอะไรเอง
2 3 ต้องคุยกัน
ก็ซื้อได้เลยเป็นอำนาจพวกเราเลยนะครับ
ไม่เป็นไรก็ขอซองเดียวพอ
ต้องคุยกันนะเนี่ยเรื่องเนี้ยบอกให้รู้เขาประชุมผมวันนี้ผมก็ไปประชุมกันมาเนี่ย
ต้องคุยกัน ถ้างบ300,000เนี่ยผมว่าทำนี่ก็เหมาะนะ
ผมอยู่เอางบ 300,000 มา
ไอ้ 200,000เนี่ย 200,000 200,000ก็เห
น่ะ200,000เนี่ยเอามาใช้
มาะก็ทำได้เลยเพราะเนี่ย
3-4ตัว
วันก่อนผมไปประชุมกับผู้ว่ากรุงเทพนะเขาบอกว่าเป็นที่กระจายให้พวกเราตัดสินใจกันเอง
ใช่ใช่
จะทำไงก็ถึงไม่ได้ตรงนี้เรื่องไฟเยอะเราก็ตัดสินใจทำนี้เลยได้
อย่างที่หมู่บ้านผมเนี่ย
คือไม่ต้องรองบอื่นเอาตรงนี้ได้เลย
ใช่
แต่ตรงนั้นก็ได้
ทำ
อย่างหมู่บ้านผมอะผม
200,000
ได้ทุกอันครับได้ทุกชุมชนครับ
ติดกล้องวงจรอย่างเดียว ในหมู่บ้านผมใช้กล้องวงจร
ที่เรียกวลีก็ได้ 200,000
ใช่
ขอเป็นเงินตัวนี้ผมใช้ทำเป็นกล้องวงจร
แล้วแต่เขาตัดสินใจเอง
แต่ตรงเนี้ยในเมื่อไฟเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็เอาเงินตัวเนี้ย
ตัดสินใจเองครับ
ต้องตัดสินใจกันแล้วมาที่ประชุม
เอาหัวมาลงให้เลย
ประธานหมู่บ้านเก่งหรือเปล่า
ต้องทำเองเลยตรงเนี้ย
แต่มันแดงอยู่ข้างใน
มันอยู่ที่ประธานหมู่บ้านน่ะเก่งหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
อ๋อ รถมา
ใช่เพราะตรงนี้เป็นโอกาสนะที่เราตัดสินใจเองได้นะ
ใช่
คือไม่ใช่ให้ทางหลวงมาตัดให้เราใช่ไหมเราตัดสินใจเองได้งบเนี่ยสมว่าดี แต่ต้องทำให้เป็นนะ
งบตัวนี้ต้องทำให้เป็น
และอย่าให้ใครมานั่งเซ็นแล้วไปทำเองนะไม่เอานะเดี๋ยวเจอทุจริตอีก
ใช่
นะอย่าให้ใครเอาชื่อไปเซ็นประชุมกันแล้วตกลงกันเอง
นี่มาเหรอ
เนี่ยแหละตายเขามาลงให้เขากลัวนี่เมื่อกี้ที่บอกเขาว่ามันพูดขึ้นมา
โอ้ย แจ๋วเลยเนี่ยสายเนี่ย
แล้วบ้านนี้เขามีโต๊ะอยู่คน
อันนี้บ้านลูก
มี
เดียวด้วย
เยอะมันต้องคุยกันนานหน่อย
คนแก่อยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ถ้าสายที่สบายมันยิงได้เลย
สายเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ย
ยิงได้เลยมันชอมเลยเมื่อกี้ตรงที่นู้นน่ะที่สนามกีฬาก็เป็นจุดหนึ่งที่ใหญ่ตั้งแต่เมื่อคืนละเขาฉีด
กีฬาเนี่ยนะ
เขาฉีดได้ฉ่ำเลย ฉีดเอาจากคลองแล้วฉีดฉ่ำเลย ฉีดฉ่ำเลย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็กุโบตยอแหละ
ตอนนี้โต๊ะเขาอยู่คนเดียวไงเป็นห่วงแกเนี่ย
โตอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็น่าจะ70-80แล้วครับพี่
เจ้าโต80แล้ว
เขาอยู่คนเดียวไงแล้วลูกเขาอยู่ที่อื่น
อ๋อ
เฮ้ย ระวัง
เดี๋ยวเวลามันมาโต๊ะจะเอาไม่ทัน
บ้านนี้น่ากลัวที่สุดคนแก่อยู่
เขาว่าไงนะ
สำลักฟันนะแกมีแอร์มีอะไรไหมที่บ้านอ่ะ
นี่อยู่ครับ
มีแอร์ยังพอกันได้หน่อยนึง
เมื่อกี้ลูกเขยยังไม่เปิดแอร์
ต้องเปิดแอร์ไม่เปิดแอร์สำลักตายไม่ได้หรอก ออกซิเจนไม่พอ
โอ้สายยาวข้างหน้าเป็นไงบ้างเรียบร้อยเนี่ยดับหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่ตรงนี้เร็วเร็วนี้เร็วดีกว่านั้นเดี๋ยวนี้ดี
ข้างหน้าเป็นไงครับ
ข้างหน้าดีขึ้นดีขึ้น
เรียบร้อยหมดแล้ว ดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้น
แต่ดีนะฝั่งนู้นไม่มีบ้านนะเป็นบ่อปลานะค่อยชั่วนะถ้าฝั่งนู้นมีบ้านด้วยแล้วก็งามเลย
ไม่มีไม่มี
ตรงนี้เป็นบ่อปลานะ
โอ้แต่ตรงนี้เสียวกว่านะมันใกล้อ่ะ ข้ามถนนเองนะใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ฮะเรา
กันไว้ก่อน
น้ำ พังไว้แล้วฉีดไปหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้ที่ฉีดครับแต่ดับเพลิงเขาข้างบนข้างบนเพราะฝั่งนี้ล้อมบ้าน
อ๋อ ใช่
อ๋อล้อมบ้านเนี่ย
ออกมาประดังกันสองข้างนะ
นั่นแหละ แต่ดีนะแกก็ยังมา
เกือบเอาไม่ทันน่ะ
เขาบอกถ้ามาช้ากว่านี้สัก5
ดูให้
นาทีไหม้บ้านแล้ว
จริงจริง
เพราะว่ายังไงไงก็ลูกหลานอยู่หลายคน
เพราะว่าตรงเนี้ยเข้าไม่ได้เลยผมต้องเอารถออกไปผมจะเดินเข้ามาเดินเข้ามาไม่ได้เลย
อืม
ตอนมาไฟ
ลูกหลาน
ตอนน้ำฉีดตัวชุ่มๆแล้วเดินเข้ามาในบ้าน
เยอะเลย
อืมอืม
เพราะมันร้อนมาก
เพราะมันมาพร้อมกันเลยสองข้าง
ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนู้นก็มาไม่รู้จะเอาฝั่งไหนก็คือเอาฝั่งที่บ้านเราอยู่ก่อนดีกว่า
และดีว่าข้างบ้านมันหญ้าสดถ้าเป็นหญ้าแห้งน่าจะโอ้โหไม่ทันเอาไม่ทัน
แล้ว
เยอะเลย
อืม
ถ้า
เยอะเลย
เราจะมีวิธีตัดเรือทำยังไงครับ
จะตัดหญ้าเหรอ มันที่เอกชนต้องขออนุญาตเขาก่อน
มันเป็นที่เอกชนเนี่ย
ต้องขออนุญาตเขา แต่ว่าถ้าเกิดมันนั่นจริงเราก็ตัดเองได้
เฮ้ยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเหรอ
เนี่ย
เนี่ยมีขาลุยนะเนี่ย
กี่ตารางวาดาเนี่ยพี่ก็จะซื้อ
ที่จับเต่าได้สองตัวเห็นป่ะ ตัวขนาดเนี้ย
เต็มร่องเยอะนะ
เต่าใช่ไหมใช่ไหมครับ
ไม่ครับเขาเลี้ยง
เต้าอะ
เต่า
เต่าไว้ครับเขาเลี้ยงเต่าบ้านนี้เขาเลี้ยงเต่าครับเลี้ยงไว้2
นะ
ตัว
ตรงเท่านี้นะแต่คิดที่โอ้ไม่ใช่อยู่ในป่าเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ครับเขาเลี้ยงเต่าไว้
อ๋อ
มีนกแก้วด้วย
เฮ้ยหมาด้วย
โอ้แต่เมียนี้ดีแป๊บเดียวละ
พอหายห่วงนะ
อันนี้ใครช่วยหน่อย
อย่างนี้นะมันอยู่ด้านในเนี่ยตอนนี้
รถมาครับรถมารถมารถมา
เฮ้ยแต่ที่ใครเดินอยู่ข้างใน
ตอนแรก
นี่ไงน้องออกมาแล้วไง
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว โอเคถ้าอย่างนี้ให้ช่วยหน่อย น่าจะดี
อ๋อ ตรงนี้มาเดินเข้าตรงนี้
มาเลยมาเลย
ตอนแรก มันอยู่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับผม
โอ้ยด้วยเหรอ
ปีชาจะเยอะใหญ่ กว้าง ตั้งแต่เมื่อคืน
ไปประมาณ5 โมงพี่สวัสดีครับ
ละหมู่บ้านปีชาแต่เมื่อคืนนะตรงหลังระหว่างหมู่บ้านปีชากับสนามกีฬา เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ปล่อยมันไหม้ให้หมดไม่งั้นมันมีเชื้อเดี๋ยวศัตรูข้างในคือลำบาก
ก็ไม่ไกล
เขาจะฉีดน้ำเลี้ยงแต่ว่าเขาทำแนวกันไฟไว้ ที่หมู่บ้านถ้าตัวติดบ้านทำแนวกันไฟไว้ช่วยได้เยอะเลย
โอเคนี่ฉีดช่ำๆเนี่ยโอเคละ
เขาทำให้ติดเยอะนะครับ
โอ้ตายแล้ว เพราะว่า
โอเคไอ้ตรงนี้ใครชั่วขึ้นนะควันสงบแล้ว
ไฟสงบตอนนี้ก็ฉีดให้ชุ่ม
ให้ชุ่มอย่างเดียว
มันไม่10 บาทนะ ไม่ไปนี่นะ
น่าจะดีน่าจะดีนะ
ลุงว่าไงลุงหายเหนื่อยยัง
เจ๊ค่อยคนค่อยคนค่อยคน
น้องไว้
ครับ
ตรงใกล้รั้วใกล้รั้วใช่ไหมใกล้รั้วใกล้รั้ว
ตรงนี้เราเปิด
ต้องใกล้รั้วละใกล้รั้วบ้านอ่ะ
น้ำมาหน่อยเด็ก
ได้
มันไม่ทำแบบผมอ่ะ เราไม่ทำแบบผมอ่ะ เปิดน้ำแล้วปล่อยหมู
โอเค ควันสงบไปนะใช้ได้ใช้ได้นะ
น้ำก่อนใจเย็น ใจ
โอเคตอนนี้กำลัง ฉีดตรงข้างบ้านนะครับถ้าบ้านมีโต๊ะก็คือมีผู้สูงอายุอยู่นะครับแล้วก็เกรงว่าจะสำลักควันก็เพิ่งเปิดแอร์เมื่อสักครู่นี้อายุประมาณ70 กว่าเนาะ ก็ฉีดแล้วก็ ทางดับเพลิงเขาก็ สกัดไว้ให้ตรงนี้เมื่อกี้ฟันเยอะตอนนี้ น่าจะสงบชุ่มพอสมควรแล้วเมื่อกี้ตรงนู้นมีไฟสุมขอนอยู่นิดนึงน้องก็เอาน้ำไปราดก็ดับ ตรงนี้น่าจะโอเคน่าจะควบคุมได้แล้วเดี๋ยวทำให้ชุ่มตรงนี้หน่อยมันจะได้ไม่ลุกขึ้นมาใหม่ตรงนี้จะพอควบคุมได้แล้วเนาะ ก็น่าจะได้ ก็เหลือตรงนี้เดียวเดี๋ยวมันมีควันนิดหน่อย ก็น่าตรงนี้น่าจะพอได้แล้วครับน่าจะพอได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นเนาะขออนุญาตนะครับผม โอ้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ไป น่าจะไม่มีอะไรละ ไปขออนุญาตกันนะครับสวัสดีครับผม โอเค ตรงนี้ไปพี่เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับ ไปครับ ดีแล้วครับ น้องเขาแข็งขันดี ขอบคุณน้องนนท์คุณนะครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับน้อง ก็โอเคก็เรียบร้อยดีครับ อ๋อ
เดี๋ยวเขาคงสกัดแล้วครับ
ตรงนี้อยู่หน่อยนึง
ตรงนี้
ลม
เดี๋ยวมันก็ดับแล้วเขาถอย
ไม่ได้ต้องเป่าเลย ไอ้น้องตรงนี้ยังมีอยู่หน่อยเนาะ
เดินดูน้ำมันก่อน
น้องตรงนี้
ไปดูน้ำมัน
เอาเดินครับตรงนี้ไป
เดี๋ยวน้ำมันหมดก็จบเลย
ครับบาง
สวัสดีครับบางยี
อ๋อบ้านอยู่นี่
อ๋อบางนี้พอดีนะครับเดี๋ยวก็ฉีดคุมแล้วก็น่าจะจบแล้ว ยังเหลือตรงนี้อยู่หน่อยนึงครับ ทำกันได้ครับ
สายเป็น10 เส้นเลย กินน้ำมัน
เหรอ
ถ้าจะใช้สายเยอะมันจะกินน้ำมัน
อ๋อมันยาวนะมันใช้แรงส่งเยอะ
อันนี้มาจากหน่วยไหนครับ
หน่วยเล็กๆกันเองออกกันเองเลย
<laughs>
อ๋อเหรอ
อ๋ออาสาทำกันเอง
ไม่มีหน่วยงานสนับสนุน
เหรอจริงป่ะ
ที่พวกหนูออกน้ำมันกันเอง
เหรอ
จะหมดอยู่แล้วเนี่ยฮะตู้แช่หมด เพิ่งเดินมาดูไง
ไป
ก็วันนี้เราได้เอาข้าว
ตอนนี้ก็
กับ น้ำมาแจกพวกพี่ๆเขาด้วยแล้วก็ได้ช่วยพวกพี่ๆเขาทำงานในส่วนตรงนี้นะคะ
ไปก็เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้เราต้องไปมีนัด
ใช่ใช่
อีกที่หนึ่งนะ
ตอนนี้
เรากลับไปพักผ่อน
ไม่มีอะไรนะเป็นห่วง
ตรงนี้ก็เขาน่าจะพอควบคุมกันได้
พวกพี่ๆเขาบอกว่าน่าจะควบคุมได้แล้วแล้วก็
ควบคุมได้แล้วครับตอนนี้ก็คือฉีดน้ำพรมให้ชุ่ม
ในส่วน
ฉีดน้ำพรมให้ชุ่มแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟปะทุขึ้นมาอีก ตอนนี้ก็คือเอาอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็คือสร้างความมั่นใจอีกระดับหนึ่งก็คือ
ใช่
พรมให้ชุ่มครับ
ไป
โอเคค่ะ
โอเคครับขออนุญาต
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีภารกิจตั้งแต่เช้านะครับต้องไป เขตลาดกระบังเนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาทำมันได้ละ
โอเคค่ะงั้นมิ้นขออนุญาตลาเพียงเท่า
นะครับไป
ครับขออนุญาตลงไลน์แล้วนะครับ
นี้นะคะ